2568 โดยมุ่งเน้นการแลกเปลี่ยนมุมมองและข้อเสนอแนะที่สะท้อนถึงผลการดำเนินงานในด้านต่างๆ ที่สำคัญอาทิ ความเหมาะสมของการกำกับดูแลในกิจการโทรทัศน์ การคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการโทรทัศน์ ความทันสมัยของกรอบการกำกับดูแลและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง การเข้าถึงบริการและความคุ้มครองของประชาชนทุกกลุ่ม ความยั่งยืนของโครงสร้างพื้นฐานด้านการสื่อสาร ความหลากหลายของเนื้อหาและสื่อรวมถึงการคุ้มครองกลุ่มเปราะบางในสังคม นอกจากนี้ยังรับฟังความคิดเห็นต่อนโยบายสำคัญของกสทช.และตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องกับกิจการโทรทัศน์ การคุ้มครองผู้บริโภค และการส่งเสริมสิทธิเสรีภาพของประชาชน ในมิติที่เกี่ยวข้องกับกิจการโทรทัศน์ เพื่อให้การประเมินในปี 2568 นี้มีความครบถ้วน รอบด้าน และสะท้อนมุมมองของทุกภาคส่วนอย่างแท้จริง ในนามศึกษา ขอเรียนเชิญพลเอกสิทธิชัย มากกุญชร กตป.ด้านการคุ้มครองผู้บริโภค กล่าวเปิดการประชุมอย่างเป็นทางการ กราบเรียนเชิญครับ